สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำเดือนกันยายนของชาวราศีมังกรนะ ก็ ปกคลิป เออไม่ใช่ <laughs> วันที่เดือนเกิดนะคะ ดูได้ที่ปกคลิปหรือว่า description box ได้เลยนะคะ เราจะดูกันหลายส่วนนะ ทั่วไปงานเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งสามหนึ่ง พี พี อาร์ พี แอล นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำกัดไม่กำหนดแล้วแต่ร่วมทำบุญนะคะ มีให้เลือกสองแบบเนาะ คอคุย สามสิบ นาที แล้วก็แบบอัดคลิปนะคะ เป็นทั่วไป สิบ ใบ งานเงิน สิบ ใบ ความรัก สิบ ใบนะคะ แล้วก็ตอบคำถามของคุณนะคะ กี่คำถามก็ได้ แต่ขอให้ถามในครั้งเดียวนะคะ มาดูเรื่องราวทั่วไปชาวมังกรเลยจ้า สิบ ใบนะคะ Six of Pentacles นะคะ หกเหรียญ The Lovers นะคะ Four of Wands นะคะ The World นะคะ The Fool นะคะ High Priestess นะคะ Hangman นะคะ The Sun นะคะ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย สิบ ดาบนะคะ โอเค ชาวราศีมังกรนะคะ พื้นเจ้าชะตานะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ การเงินอาจจะมีใครบางคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินจากคุณนะคะ หรือคุณเองเป็นฝ่ายขอความช่วยเหลือก็ได้ คุณเองค่อนข้างใจบุญอาจจะมีการทำบุญบริจาคก็ได้นะคะ ใบที่สองค่ะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคในเดือนกันยายนนะคะ คือคนรักนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการที่คุณต้องเลือกระหว่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับความรักก็ได้นะคะ มันทำให้คุณตัดสินใจค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ คือการแต่งงานนะคะ การอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะคาดหวังในเรื่องของการย้ายไปอยู่ใกล้ๆคนรักนะคะ การจดทะเบียน การแต่งงานกับคนรักก็ได้นะคะ ใบที่สี่ค่ะ คู่ครองหรือคนในความสัมพันธ์นะคะ อยู่ไกลกันเนาะ บางคนดีลอยู่กับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลาต้องรอคอยในการไปพบเจอนะคะ ใบที่ห้าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ชาวราศีมังกรในอดีตเนี่ยเคย มองโลกในแง่ดีกว่านี้ เคยรักการผจญภัยหรือว่าชอบการไปเที่ยวมากกว่านี้นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ได้เป็นแบบเดิมแล้วก็ได้นะคะ ใบที่หก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ชาวราศีมังกร จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ แล้วก็เหมือนคุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามอะนะคะ ใบที่หกค่ะ เอ้ย ใบที่เจ็ดนะคะ บุคลิกภาพในเดือนนี้ระวังเรื่องราวของความเครียดนะคะ ปัญหาบางอย่างมันยังคงอยู่ ยังไม่ได้หายไปนะคะ เอ่อ แล้วก็คุณอาจจะต้องเสียสละตัวเองเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอาจจะต้องเหนื่อยนะคะ ใบที่แปด คนรอบข้าง support อะไรบ้างนะคะ support ดีมากๆเลยส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังนะคะ แล้วก็ใบที่เก้า สิ่งที่ซ่อนในใจนะคะ คุณอยากจะหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะ อยากจะหาช่องทางการหาเงินเพิ่มเติมค่ะ และใบสุดท้ายภาพรวมโดยสรุปนะคะ ระวังคนใกล้ตัวหักหลังนิดนึงนะคะ สิบดาบนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวด แต่สุดท้ายมันจะทำให้คุณเรียนรู้และผ่านไปได้นะคะ ขอดูเรื่องราวการงานการเงินของชาวมังกรดีกว่า ไปจ้า เรามาดูการงานการเงินของเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ห้าใบให้กับเรื่องราวในอดีตถึงปัจจุบัน แล้วก็ห้าใบให้กับเรื่องราวในเดือนกันยายนนะคะ อดีตถึงปัจจุบันค่ะ King of Swords นะคะ หก ดาบนะคะ The Fool Page of Cups นะคะ สองถ้วย ในอนาคตเดือนกันยายนค่ะ The World นะคะ High Priestess ห้าเหรียญ สี่เหรียญ และใบสุดท้าย หนึ่งเหรียญนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ เอ่อ ในอดีตนะคะ ในอดีตการงานการเงินของคุณนะคะ คุณได้รับบทบาทเป็นหัวหน้างานนะคะ แต่ประเด็นคือเหมือนตัวคุณเองจะไม่ค่อยอยากทำต่อ บางคนอยากย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ ใจไม่ค่อยอยู่แล้วนะคะ อยากจะออกไปผจญภัยหรืออยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้ว บางคนอยากลาออกจากงานเปลี่ยนงานก็ได้นะคะ ในปัจจุบันค่ะ ตัวคุณเป็นที่น่าเอ็นดูสำหรับเพื่อนร่วมงานมากๆเลยนะคะ ได้รับการเอ็นดูเนาะ แล้วก็มีการช่วยเหลือเรื่องการเงินหรือว่าการงานจากคนรัก มีการ support อาจจะเป็นการให้กำลังใจกันก็ได้นะคะ ในอนาคตนะคะ คุณอาจจะมีการดีลงานหรือว่าต้องใช้ภาษาที่สามในหน้าที่การงานก็ได้นะคะ ชาวมังกร High Priestess ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เพศตรงข้ามจะสนับสนุนเรื่องราวของการงานการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าระวังเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะ รายจ่ายยังเยอะอยู่ในเดือนกันยายนนะคะ ต้องเก็บหอมรอมริบบริหารเงินให้ดีนะคะ แต่ว่ามีใครบางคนมายื่นข้อเสนอในเรื่องของการเงินให้คุณด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีโชคลาภก็ได้นะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวไปดูความรักความสัมพันธ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีมังกรกันบ้างนะคะ ในอดีตถึงปัจจุบัน ห้า ใบนะคะ แล้วก็ในอนาคตเดือนกันยายนอีก ห้า ใบนะคะ ขอดูในอดีตถึงปัจจุบันค่ะ ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ราชาถือไม้นะคะ แปดถ้วยนะคะ สิบดาบนะคะ สองไม้นะคะ ขอดูในอนาคตเดือนกันยายนด้วยนะคะ ห้าใบนะ ห้าเหรียญนะคะ สามไม้นะคะ หกดาบนะคะ The World นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ โอเค ในอดีตนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในอดีตตัวคุณเองเนี่ย มีความมั่นใจภูมิใจพอใจในตัวเองมาก หรือคุณอาจจะไปหลงรักกับคนที่หลงตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งนะ ทำงานเก่งหรือเก่งทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วมันมีการห่างกันนะคะ หมายถึงว่าอาจจะอยู่ไกลกันด้วยเหตุผลในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ในปัจจุบันได้ไพ่สิบดาบนะคะ คู่กับสองไม้นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยชาวราศีมังกรนะคะ เหมือนว่าจะมีความเจ็บปวดบางอย่างจากคนรักนะคะ แล้วก็คุณกำลังรอคอยข่าวสาร หรือว่ารอคอยอะไรบางอย่างจากคนไกลอยู่นะคะ น่าจะอยู่ไกลกันเนาะ ต่อมาค่ะ ในเดือนกันยายนนะคะ จะมีการตามตื้อหรือตามขอโทษอะไรบางอย่างกันนะคะ มีการวางแผนเดินทางไปพบไปเจอกัน หรือว่าพูดคุยในเรื่องราวของการย้ายไปอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ หกดาบอาจจะมีการย้ายไปอยู่ด้วยกัน มีการไปอยู่ใกล้ๆกัน หรือว่า เดินทางไปไหนด้วยกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการท่องเที่ยวนะคะ เป็นทางไกลต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ ซึ่งเขาน่าจะวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอบางอย่างให้คุณก็ได้ อาจจะเป็นการขอแต่งงานไปอยู่รวมกันก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สุขภาพและไพ่แนะนำกันค่ะ เรามาดูไพ่สุขภาพนะคะ ของเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ได้ไพ่ แลงเปคาทริสนะคะ ระวังในเรื่องของมดลูกนะคะ มดลูกเนาะ โอเค หรือว่าระบบสืบพันธุ์ก็ได้นะคะ ไปดูไพ่ พันตาโกนะคะ สามใบให้ชาวมังกรนะคะ แก้วตาดวงใจนะคะ กินจุ ของขวัญนนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ใบแรกได้ไพ่แก้วตาดวงใจนะคะ อาจจะมี เขาเรียกว่ามีข่าวดีนะคะ สมหวังในสิ่งที่รอคอยนะคะ บางคนอยากจะได้ลูกนะคะ ก็สำเร็จสมหวังนะคะ ต่อมากินจุนะคะ กินจุเนาะ ก็ระวังเรื่องของการรับประทานอาหารเยอะๆด้วยนะคะ อาจจะทำให้อ้วนได้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ของขวัญนะคะ คนรักหรือว่าใครบางคนอาจจะเตรียมเซอร์ไพรส์ เตรียมของขวัญให้คุณอยู่ก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ มาดูว่าพระพิฆเนศอยากจะอวยพรอะไรให้ชาวมังกรนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ ได้ไพ่ Spiritual Guest นะคะ อาจจะมีแขกรับเชิญทางจิตวิญญาณมาหาคุณก็ได้นะคะ เร็วๆนี้เนาะ เตรียมรอคอยเตรียมพบเจอเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็ราศีมังกรนะคะ อยากให้พวกคุณมีพลังบวกเยอะๆนะคะ รักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วจักรวาลจะส่งสิ่งดีๆเรื่องดีๆมาให้คุณนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ